ผิดกฎหมายก็มีการดำเนินการด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ทางกองกำลังผาเมืองค่ะได้สกัดจับผู้ลักลอบเข้าเมืองตามแนวชายแดนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและน่านในวันเดียวได้ถึง ยี่สิบเก้า รายค่ะ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองค่ะบริเวณช่องทางบ้านผาหมีตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้ตรวจพบผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวนเจ็ดคนจึงได้ควบคุมตัวส่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่สายดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนทางด้านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสองกองกำลังผาเมืองได้ลาดตระเวนบริเวณช่องทางน้ำหลุตำบลชนแดนอำเภอสองแควจังหวัดน่านตรวจพบผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวนสองคนค่ะจึงได้ควบคุมตัวส่งให้สถานีตำรวจภูธรสองแควดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพได้มีการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อเป็นการป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองบริเวณช่องทางผาหินใหม่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็พบผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแปดคนและต่อมาก็มีการตรวจพบเพิ่มอีกจำนวนสิบสองคนที่โดยสารมากับรถยนต์ต้องสงสัยที่บริเวณช่องทางหนองกะลางบ้านอรุโนไทยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่รวมครับ สามจุดสาม จังหวัดเนี่ยมีการจับผู้ลักลอบเข้าเมืองได้จำนวน ยี่สิบเก้า รายด้วยกันครับ